สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ วันนี้ก็มาเล่นกับน้องนนท์ เสี่ยนนท์ มากับสาวๆ ไป
หน้ากูแดงเลยวะ หน้ากูแดง เอาหน้ากูแดง ว่ากูใช้อ้ำเสือผู้หนามา เปิ้ลนะ
ไป
เจ็บขา
<laughs> ไปเห็นในสภาพใดก็ เล่าประสบการณ์ด้วย
รถมันล้ม
ไปล้มอยู่ไหน
<laughs> มันล้มหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละ
ล้มได้ถูกที่มากเลย
อืม
หน้าโรงพยาบาลจ้อย
นี่นะ
มาบุกรถผู้บ่าว พาผู้สาวมาบุกรถผู้บ่าว
ใช่ มาหารถคนหล่อ
<laughs> ปอ
อย่าเด้ออย่าเด้อ
เป็น ไปนั่งไอเห็นเห็นในติ๊กต็อกไหมในลักกิโลอ่ะ
นี่ไงเหมือนกันเลย นี่ไงเหมือนกันเลยพี่แพท
มันห่อนเด้นน เอาไปน้ำแน่ บอ ไปน้ำ ในการที่วิ่งสองคันเขานะคะ
ยอด
อืม
ก็ขุดบ่อ
จัก ไปแม่ขอเขาขับรถไถนะ
ทำไปไหนก่อน เนี่ย
นั่นเดดันดินนั่นเดไป
ดันดินเออ
ยางมา ยางมาดิล่ะ
ไม่รู้จัก
สิพาคุยเล่น คุยเล่น
เฮ้ยเราเอารถ
เอามายางก่อนเมีย มาทำอะไรก่อน มาติล่ะ ยางมาสิขอให้นี่ เอาไผสิครับคนแรกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกันเด้อ <laughs> มาทันแล้ว <laughs> เขาเจ้าสตาร์ทก่อนแล้วแหม สิดันได้ปะล่ะ ลั่นโพดละวะ ทางบุญก็ได้ มาเล่นกับผู้บ่าวนนท์อยู่ลานซ้ายนะคะ พาสาวๆมาเล่น ออกมาตากแดดบ่ายสองเลยนะเฮา
คันใหญ่กว่าของพี่แจมนะ
น่าจะใหญ่กว่า
ใช่ไหม ใหญ่กว่าใช่ไหม
เท่ากันมั้งไม่รู้
ไม่ไม่เอาว่าใหญ่กว่า ดูอ่ะ ดูล้อหลังกับล้อหน้ามันอ่ะ
เออ ใหญ่อยู่ อ๋อ อันนี้ ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง แล้วแล้วบ่ได้ขับดอก เขาเจ้าถมเฮ็ดหยังบุนี่ ยืนหาวอ้าว กลางค่ำกลางคืนบ่รู้จักพากันนอน
เออเขาส่งมาส่งให้มันเสมอกันหรือเปล่า
อาจสิแม่นมั้ง
ใช่ใช่ เผื่อมันเสมอกัน
ไปแม่ขอผู้บ่าวขับนะ
มาหูจัก
ไปบ่ล่ะ
ทำทำไม
ไปบ่ไปบ่ มันก็ร้อนอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้
เออเนาะร้อน
แล่นกันอยู่ แล่นกันอยู่สองคัน ขนาดว่าบ่มีแดดนะนี่ แล่นส่ำนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว
อืม แล่นกันอยู่สองคัน
นี่ทางคันนั้นมาถ่ายโฟคันนี้สวยไหม
อืม สีส้มเว้ย
ไปสีเดียวกันนะ
อืม เข้ากันแล้ว เอามาคู่กัน แล้วยางหนีจ่อยว่าสิขอขึ้นนะ เดี๋ยวขอนนท์เอา
กินข้าว
ขับอ้อมนี่เนาะ
เขาไปกินข้าว
แม่นอยู่ ให้มันได้เด้อ เขารีสอร์ทไหมสาวๆ <laughs> รีสอร์ทอยู่ไกล ไปนอนตากแอร์เลย
ใกล้วัดด้วยนะ
อันนี้ก็รีสอร์ท
วัดชลประทาน
อันนี้ก็วัด
ใช่ใช่
มันแมนวะเนาะ
ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร
ได้แมว ได้เห็นแมว
เออ เดี๋ยวมี
แมนปะ อย่าให้มันฟุ้นเด้อ เอาครับ เข้าได้เตี่ย เอาไปอ้ามขึ้น
ขับให้
ไป อ้ามมาแม่
ไม่มีแคทถ่ายให้แคทไปขับก่อน
อย่าฟ้าให้อันนี้มันครบก่อน ขับไปใส่
อย่าขับอย่าขับอย่า
เดี๋ยวแป๊บนึงให้อันนี้มันครบก่อนเดี๋ยวเปล่า เอาแล้วเล่นแล้ว
ไม่ อันนี้เกียร์เต่าเกียร์กระต่าย
ใช่แล้วเต่ากับกระต่าย โอ้คักโพดนอน สิครับรถดำหรือสิครับรถไถ บ่ฝุ่นดอก ฮะ ยังก็ได้ อ่ะเธอบอลงมาเมีย ไปใส่ เดี๋ยวเฝ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย